สวัสดีค่ะ พบกับครูเบญจวรรณหรือครูนิ่มอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราพบกับทอสด้วยค่ะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ทอสได้ยินเสียงไหมคะ
เหมือนคนกำลังเชียร์แข่งอะไรสักอย่างนะครับ
โอ้ งั้นเราลองไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห เห็นคนกำลังเล่นชักเกยอร์กันอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีคนตั้งหลายคนช่วยกันดึงเชือกกำลังแข่งขันเพื่อจะดึงเชือกให้มาอยู่ในฝ่ายของตัวเอง เห็นไหมคะว่าเขามีการออกแรงกระทำกันตั้งหลายแรงนี่ แบบนี้เราจะหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเชือกได้ไหมเอ่ย แต่เดี๋ยวหลังจากทำกิจกรรมแล้วเนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆและทอสเนี่ยมาช่วยกันหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเชือกตอนที่เขาเล่นชักเขย่อกันค่ะ แต่ก่อนจะทำกิจกรรมเนี่ยอยากจะมาทบทวนความรู้ที่เคยเรียนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องแรง พอจะจำกันได้ไหมคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องแรงเนี่ยค่ะ จะต้องมี2สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง คิดออกไหมคะ ทอสลองช่วยตอบได้ไหมคะว่ามีอะไรคะ
แรงมีขนาดและทิศทางครับ
เก่งมากเลยค่ะ เวลาเราพูดถึงเรื่องแรงเนี่ย จะต้องมี2สิ่งด้วยกันก็คือแรงนั้นน่ะมีทั้งขนาดและทิศทาง โดยเวลาเราเขียนแผนภาพแสดงแรงเนี่ย เราจะใช้ลูกศรถูกไหมคะ โดยที่ความยาวของลูกศรเนี่ยใช้แทนขนาดของแรง ส่วนหัวลูกศรเนี่ยจะใช้บ่งบอกถึงทิศทางของแรงนะคะ ถ้าเราออกแรงด้วยขนาดที่มากขึ้น ดังนั้นลูกศรแสดงแรงจะเป็นยังไงคะทอส
ลูกศรก็จะยาวมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วในครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องของการหาแรงลัพธ์หรือผลรวมของแรงหลายๆแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ซึ่งมีทั้งแรงที่อยู่ในทิศเดียวกัน แล้วก็อยู่ทิศตรงกันข้าม เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันค่ะ มาดูกันค่ะในรูปแรกนี้ค่ะ คิดว่าหาแรงลัพธ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ สองแรงนี้เนี่ยสามารถนำมาบวกกันได้เลย เพราะว่าแรงทั้งสองเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกัน ถ้าเป็นรูปนี้บ้างล่ะคะ เราจะหาแรงลัพธ์ของแรงได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราสามารถนำขนาดของแรงทั้งสองเนี่ยมาลบกันได้เลย เพราะว่าแรงทั้งคู่เนี่ยอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม เราก็ได้ทบทวนความรู้ที่เรียนมาแล้วกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าเมื่อตะกี้เนี่ยถ้าใครสังเกตเห็นนะคะว่าเวลาที่เขาชักเขย่อเนี่ยจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่บางทีเนี่ยผ้าที่ผูกเชือกไว้เนี่ยก็อยู่นิ่งอย่างกับว่าไม่ขยับไปไหนเลยทั้งๆที่สองฝ่ายเนี่ยก็พยายามดึงด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมคะ คราวนี้เราจะมาลองชวนนักเรียนคิดกันดูค่ะว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเชือกเนี่ยขณะที่วัตถุมันยังอยู่นิ่งอยู่ มีค่าเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาพานักเรียนทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนลองอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรม หรือตรงทำเป็นคิดเป็นสักครู่นะคะ สามารถกดหยุดวิดีโอดูก่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าอ่านเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อเลยค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ มีแค่กระดาษแข็งขนาด A4 แล้วก็เครื่องชั่งสปริง 3 อันค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูกิจกรรมไปพร้อมกันกับเรา แล้วก็ทำกิจกรรมไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะไปทำกิจกรรมอยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านวิธีการทำกิจกรรมก่อนนะคะ สามารถกดหยุดวิดีโอเนี่ยเพื่ออ่าน แล้วก็ ถ้าเกิดอ่านเสร็จแล้วก็สามารถกดเล่นวิดีโอต่อไปค่ะ แล้วหลังจากนี้คุณครูจะมาสรุปสิ่งที่สำคัญของกิจกรรมนี้ให้ฟังกันค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนอ่านวิธีทำในทำอย่างไรกันจบแล้ว เรามาดูกันค่ะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีจุดเน้นจุดสำคัญตรงไหนกันบ้าง กิจกรรมนี้เนี่ยเขาให้ใช้เครื่องชั่งสปริง 3 อันใช่ไหมคะ เกี่ยวกับกระดาษแข็งซึ่งเจาะเป็นรูไว้ 3 รูดังรูปถูกไหมคะ ดังนั้น เราก็จะเอาเครื่องชั่งสปริงเนี่ยเกี่ยวเข้าไปในแต่ละรู แล้วก็วัดขนาดของแรงที่ใช้ดึงตัวเครื่องชั่งสปริง แต่จุดสำคัญเลยคือขณะที่เราออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงทั้ง 3 อันเนี่ย ต้องเน้นเลยค่ะว่ากระดาษแข็งเนี่ยยังต้องอยู่นิ่งห้ามขยับเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็ อ่านค่าของแรงจากเครื่องชั่งสปริงทั้ง 3 อัน แล้วก็บันทึกผลค่ะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมมาบันทึกไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ พร้อมจะทำกิจกรรมแล้วหรือยัง ทอดพร้อมหรือยังคะ
ท็อตพร้อมแล้ว ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูการทำกิจกรรมกันเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะว่าทอสกับนักเรียนเนี่ยทำกันถูกต้องไหม ผลการวัดขนาดของแรงเป็นดังตารางนี้ค่ะ นักเรียนบันทึกผลได้เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย แต่ถ้านักเรียนเนี่ยไปทำกิจกรรมนี้เองที่โรงเรียนนะคะ ค่าตัวเลขที่ได้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากที่คุณครูเฉลยตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาลองกันดูกันค่ะว่า ขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงทั้ง 3 อันเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงบ้าง ลองหยุดคิดดูสักครู่นะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูกันค่ะว่า ตารางช่องแนวตั้งขนาดของแรงอันที่ 3 เนี่ยกับตารางผลรวมขนาดของแรงจากเครื่องชั่งสปริงอันที่ 1 และอันที่ 2 เนี่ยมีค่าสัมพันธ์กันอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ 2 ช่องนี้เนี่ยมีขนาดของแรงเท่ากัน ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อกระดาษแข็งค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองเขียนแผนภาพด้วยตัวเองดูก่อน ลองกดหยุดวิดีโอพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขียนแผนภาพ ถ้าเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็กดเล่นวิดีโอต่อไปค่ะ คุณครูจะมาเฉลยกันว่าแผนภาพที่ถูกต้องนั้นเป็นยังไงค่ะ นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อกระดาษแข็งกันได้ไหมคะ เดี๋ยวมาดูเฉลยกันค่ะว่าทำถูกต้องกันหรือเปล่า จากกิจกรรมเนี่ยเราออกแรงดึงกระดาษ 3 จุดถูกไหมคะ ตรงที่เราเกี่ยวเครื่องชั่งสปริงเข้าไปกับกระดาษแข็ง เราก็มาดูกันค่ะว่าแรงที่ใช้ดึงกระดาษแข็งแต่ละจุดเนี่ยมีขนาดเท่าใดกันบ้าง เครื่องชั่งอันที่ 1 อ่านได้ 2 นิวตันถูกไหมคะ ซึ่งก็เท่ากับขนาดของแรงที่ใช้ดึงเครื่องชั่งสปริงอันที่ 2 ดังนั้นเวลาเราเขียนความยาวของลูกศรแสดงแรงของแรงทั้งสองอันเนี่ยจะต้องเป็นยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ ความยาวของลูกศรทั้ง 2 แรงนี้จะต้องยาวเท่ากัน ทีนี้ทิศทางของแรงที่ชี้ไปจะชี้ไปทางไหนคะ ใช่แล้วค่ะ หัวลูกศรจะต้องชี้ไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาทำกันต่อกับแรงที่ใช้ดึงกระดาษแข็งจุดที่ 3 กันค่ะ เราอ่านค่าของแรงเนี่ยได้เท่ากับ 4 นิวตันถูกไหมคะ ดังนั้นความยาวลูกศรจะต้องเป็นอย่างไรคะเมื่อเทียบกับ 2 แรงที่ผ่านมา เยี่ยมมากเลย ความยาวลูกศรจะต้องยาวกว่าเดิม เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าขนาดของแรงเนี่ยมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะลากลูกศรเนี่ยยาวมากขึ้นเป็นประมาณ 2 เท่าของ 2 แรงที่ผ่านมานะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้หัวลูกศรจะต้องชี้ไปทางไหนคะ ใช่แล้วหัวลูกศรจะต้องชี้ไปทางขวาแบบนี้ค่ะ จากแผนภาพจะเห็นไหมคะว่ามีแรง 3 แรงกระทำต่อกระดาษ โดยแรงที่ 1 กับแรงที่2เนี่ยมีทิศทางเดียวกัน ส่วนแรงที่ 3 อยู่ในทิศทางตรงกันข้าม แต่ทั้ง 3 แรงเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันหมดเลย ก็คือแนวนอนหรือแนวราบนะคะ ดังนั้น 2 แรงที่ชี้ไปทางซ้ายเนี่ยเราก็สามารถหาผลรวมของแรงได้โดยการนำขนาดมาบวกกันได้เลย ทีนี้เรายังมีแรงที่ 3 ที่ชี้ไปทางด้านขวา ก็มีขนาด 4 นิวตันเช่นกัน แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกับ 2 แรงที่ผ่านมา ดังนั้นนักเรียนสามารถหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อกระดาษแข็งทั้งหมดนี้ได้ไหมคะ หาได้แน่นอนเลยโดยการนำแรงทั้งสองเนี่ยมาลบกันนั่นก็คือ 4 นิวตันลบกับ 4 นิวตัน เพราะว่า 2 แรงนี้อยู่ในทิศทางตรงกันข้าม พอลบกันแล้วได้แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็สามารถสรุปได้ว่า เมื่อเราออกแรงดึงกระดาษแข็งแล้วกระดาษแข็งเนี่ยยังคงอยู่นิ่งอยู่ ผลรวมของแรงที่ใช้ดึงเครื่องชั่งสปริงอันที่ 1 และ 2 จะเท่ากับแรงที่ใช้ดึงเครื่องชั่งสปริงอันที่ 3 นะคะ ดังนั้นเวลาเราหาผลรวมของแรงหรือแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเนี่ย โดยที่ขณะที่วัตถุยังอยู่นิ่งอยู่เนี่ย แรงลัพธ์จะมีค่าเป็น 0 ค่ะ เอาละค่ะ เราสรุปกิจกรรมไปกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองเอาความรู้ทั้งหมดที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแรงลัพธ์เนี่ยมาวิเคราะห์สถานการณ์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะว่ามีแรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะคะ นักเรียนสามารถอ่านสถานการณ์บนจอได้เลย แล้วก็กดหยุดพักวิดีโอเพื่อค่อยๆคิดนะคะ หลังจากนั้นคิดเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยคำตอบกันค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ เรามาวิเคราะห์กันดูค่ะว่ามีแรงอะไรกระทำต่อเสาไม้บ้าง เริ่มจากเสาไม้เนี่ยหนัก 150 นิวตันใช่ไหมคะ น้ำหนักก็เป็นแรงอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นแรงที่โลกเนี่ยดึงดูดตัวเสาไม้เนี่ยในทิศทางชี้ลงถูกไหมคะ ดังนั้นน้ำหนักของเสาไม้นี้เนี่ยเวลาเราเขียนแผนภาพก็จะชี้ลงมาด้วยแรงขนาด 150 นิวตันนะคะ คุณครูก็จะลากลูกศรยาวลงมาประมาณนี้นะคะ นี่คือน้ำหนักของเสาไม้ค่ะ อันนี้คือแรงแรกนะคะที่กระทำต่อเสาไม้ ทีนี้มีแรงอื่นกระทำต่อเสาไม้ด้วยก็คือแรงที่พ่อยกเสาไม้ขึ้น แต่พ่อเนี่ยจะต้องออกแรงยกด้วยขนาดเท่าไหร่ สิ่งสำคัญเลย เขาบอกว่าเสาไม้เนี่ยตอนที่พ่อยกเนี่ยเสาไม้ยังคงอยู่นิ่งอยู่บนบ่าของพ่อ แสดงว่ามีแรงกระทำต่อวัตถุ ตอนนี้ก็คือมีแรงที่เป็นแรงที่พ่อยกขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำหนักของเสาไม้เนี่ย กระทำต่อวัตถุ แต่วัตถุยังคงอยู่นิ่งอยู่ แสดงว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเสาไม้นี้ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ จากที่เราเรียนมาแล้ว วัตถุอยู่นิ่งเนี่ยแสดงว่ามีแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุเท่ากับ0ดังนั้นพ่อต้องยกเสาไม้ด้วยแรงขนาด 150 นิวตัน ซึ่งเท่ากับน้ำหนักของเสาไม้ แต่แรงที่พ่อยกนั้นจะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับน้ำหนักของเสาไม้ เพราะฉะนั้นครูก็สามารถเขียนแผนภาพโดย ชี้ลูกศรขึ้นไปแบบนี้นะคะ ให้มีความยาวเท่ากับความยาวของน้ำหนักของเสาไม้ แต่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ เมื่อเราหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเสาไม้ทั้งหมดก็สามารถนำ2แรงนี้มาลบกันก็คือ 150 นิวตัน ลบ 150 นิวตัน แรงลัพธ์ที่กระทำต่อเสาไม้ทั้งหมดตอนนี้จึงเป็น0ค่ะ ทีนี้ในกรณีที่ลูก3คนช่วยกันยกเสาไม้ท่อนเดิม แต่ละคนจะออกแรงเท่าไหร่ ไม่น่ายากใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะตอบกันได้ เราก็ใช้หลักการคิดเหมือนเดิม ก็คือวิเคราะห์ก่อนว่า มีแรงกี่แรงที่กระทำต่อเสาไม้นี้ 1ละก็คือแรงของน้ำหนักของเสาไม้ใช่ไหมคะ ที่ชี้ลงตอนนี้ก็คือมีขนาด 150 นิวตัน แต่ตอนนี้เนี่ยมีเด็ก 3 คนช่วยกันยกเสาไม้ ดังนั้นจะมีแรงอีก 3 แรงกระทำต่อเสาไม้นี้นะคะ รวมเป็นทั้งหมด 4 แรง ผลรวมของแรงหรือแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเสาไม้ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ซึ่งโจทย์กำหนดบอกว่าเขายกแล้วเสาไม้ยังต้องอยู่นิ่ง ถูกต้องค่ะ แรงลัพธ์ที่กระทำเนี่ยจะต้องเป็น0เพราะฉะนั้นแรงที่เด็ก 3 คนกระทำต่อเสาไม้ จะต้องทำอย่างไรคะ เอามาหาผลรวมค่ะ แล้วก็บวกกันให้ได้เท่ากับ น้ำหนักของเสาไม้ ดังนั้นลูกๆทั้ง3คนเนี่ยจะออกแรงยกเสาไม้ในขนาดเท่าไหร่กันบ้าง คำตอบมีได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น ถ้าสมมติว่าทั้ง3คนเนี่ยช่วยกันยก ด้วยแรงที่มีขนาดเท่าๆกัน แปลว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องยกด้วยแรงเท่าไหร่คะ 50 นิวตัน ทั้ง 3 คนเลย เมื่อรวมแรงที่กระทำต่อเสาไม้ที่ยกเนี่ยรวมกันแล้วก็คือเท่ากับ 150 นิวตัน เวลาเราเขียนแผนภาพแสดงแรงที่แต่ละคนยก 50 นิวตันเนี่ยเราก็จะเขียนลูกศรที่มีลักษณะที่สั้นกว่านะคะ แบบนี้นะคะ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ จำเป็นด้วยเหรอที่ลูกๆทั้ง 3 คนเนี่ยจะต้องออกแรงยกด้วยแรงที่เท่ากัน ถ้าคิดดีๆเนี่ยนักเรียนจะตอบได้ว่าจริงๆอ่ะไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องออกแรงเท่ากันเลย เพราะคุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า 3 แรงที่ช่วยกันยกรวมกันได้ทั้งหมด 150 นิวตัน แต่ไม่จำเป็นค่ะที่แต่ละคนจะต้องออกแรงเท่ากัน เช่นคนที่1เนี่ยถ้าแข็งแรงหน่อยก็อาจจะออกแรงยกเนี่ยด้วยแรงมากกว่าคนอื่นๆ สมมุติว่าเขายกด้วยแรง 100 นิวตันเนาะ อีก 2 คนค่ะก็ออกแรงยกน้อยลงไปหน่อยเช่นคนละ 25 นิวตัน ผลรวม 3 แรงนี้รวมกันก็ยังได้ 150 นิวตัน ถูกไหมคะ คุณครูก็สามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงเนี่ยให้ความยาวลูกศรสั้นยาวแตกต่างกันตามขนาดของแรงไปเป็นแบบนี้ หรือเป็นไปได้ไหมคะที่ทั้ง 3 คนออกแรงยกไม่เท่ากันเลย คำตอบก็คือเป็นไปได้ค่ะ เช่นถ้าคนแรกเนี่ยออกแรงยก 80 นิวตัน คนที่ 2 ออกแรง 50 นิวตัน คนสุดท้ายออกแรง 20 นิวตัน พอเรารวมขนาดของแรงทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็ยังเท่ากับ 150 นิวตันอยู่ เราก็สามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงเนี่ยให้มีลูกศรสั้นยาวตามขนาดของแรงที่แต่ละคนยกได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวาดแผนภาพกันได้ไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ เรามาสรุปกันอีกทีนะคะ ที่โจทย์ถามว่าขนาดของแรงที่พ่อคนเดียวยกเสาไม้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับแรงที่ลูกๆแต่ละคนช่วยกันยกเสาไม้ คำตอบก็คือถ้าพ่อคนเดียวยกเสาไม้เนี่ยต้องออกแรงมากกว่าเมื่อเทียบกับแรงที่ลูกๆแต่ละคนยกถูกไหมคะ เพราะว่าพ่อคนเดียวยกเนี่ยต้องออกแรง 150 นิวตัน แต่ลูกๆช่วยกันยกเนี่ยแต่ละคนออกแรงน้อยกว่าที่พ่อยกเพียงคนเดียว แต่อย่างไรก็ตามพอรวมแรงทั้ง 3 คนที่ช่วยกันยกแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับ 150 นิวตัน เท่ากับแรงเพียงแรงเดียวที่พ่อยกเสมอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์แรกที่คุณครูให้นักเรียนได้ใช้ความรู้มาวิเคราะห์เพื่อหาแรงลัพธ์ ยากกันไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งจำได้ไหมคะว่าช่วงต้นบทเรียนเนี่ยเราไปดูเขาแข่งชักเกย่อกันใช่ไหมคะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผ้าผูกเชือกไว้เนี่ยอยู่นิ่งทั้งที่ทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังยื้อแย่งดึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ขณะนั้นน่ะที่ผ้ากำลังอยู่นิ่งตรงนั้นนะคะมีแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเชือกเป็นเท่าไหร่ จะให้นักเรียนเนี่ยลองคิดสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยคำตอบกันค่ะ ในการวิเคราะห์สถานการณ์นี้นะคะ เราก็ใช้หลักคิดเดิมของเราเลยจากที่เราได้เรียนมาก็คือ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้ววัตถุมันยังคงอยู่นิ่งอยู่เนี่ย แสดงว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุต้องเป็นศูนย์ถูกไหมคะ ดังนั้นในกรณีที่เล่นชักเกยอร์เนี่ย แต่ละทีมช่วยกันออกแรง สมมุติทีม A เนี่ยนะคะ ช่วยกันออกแรงคนละ 70 นิวตันดึงไปทางซ้าย 2 คนช่วยกันดึงคนละ 70 นิวตัน แปลว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเชือก ตอนนี้ของฝั่ง A ก็คือรวมเป็น 140 นิวตันถูกไหมคะ ฉะนั้นขณะที่ทีม A ดึงเนี่ย แล้วทีม B ก็ต้องดึงอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม แล้วเชือกยังคงอยู่นิ่งอยู่ แสดงว่าทีม B ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามจะต้องออกแรงรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับแรงที่ทีม A ดึงเช่นกันนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วทีม B แต่ละคนจะต้องออกแรงด้วยขนาดเท่าไหร่ อันนี้นักเรียนก็น่าจะสามารถตอบได้นะคะว่า 2 คนก็อาจจะออกแรงเท่ากัน เช่น 70 กับ 70 เหมือนกัน แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่จำเป็นเลย บางคนอาจจะออกแรงมากกว่าอีกคนหนึ่ง เช่น คนหนึ่งออกแรง 100 นิวตัน อีกคนหนึ่งออกแรง 40 นิวตัน แบบนี้บวกกันผลรวมก็ยังออกมาเป็นเท่าไหร่คะ 140 นิวตันอยู่ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบทเรียนทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ ถ้านักเรียนอยากทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ย สามารถไปดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมในหัวข้อ ฉันรู้อะไรมาลองตอบคำถามกันดูค่ะ แล้วถ้าเกิดนักเรียนเจอสถานการณ์อื่นๆที่นอกเหนือจากกิจกรรมเนี่ย ก็น่าจะใช้ความรู้เรื่องของแรงลัพธ์เนี่ยไปอธิบายได้ว่าเกิดแรงในทิศทางไหนบ้าง แล้วก็มีค่าเท่าไหร่นะคะ เช่นถ้าเกิดเราไปผลักตู้เสื้อผ้าเนี่ย แล้วก็ตู้เสื้อผ้ามันก็ไม่เคลื่อนที่สักทีเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีแรงแรงหนึ่งเนี่ยมาต้านไม่ให้ตู้เสื้อผ้าเคลื่อนที่ แรงนั้นเนี่ยคือแรงอะไร แล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร ทอสอยากรู้ไหมคะว่าแรงแรงนี้คือแรงอะไร
อยากรู้ครับ เราจะได้มาทำกิจกรรมกันในครั้งหน้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะได้เจอกันในกิจกรรมในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย